ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอแค่เธอพูดมา
มองแบบผู้นำ ทำแบบมืออาชีพ เพื่อพัฒนาเทศบาลตำบลบัววัฒนา เลือกตั้งเทศบาล โปรดเลือก ทีมพัฒนาบ้านเรา เลือกพันตำรวจเอกชูชัยจับเทียน หรือผู้กำกับชู ลูกเขยอดีตนายกหมอง เข้ามาเป็นนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบัววัฒนา กาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ประสบการณ์ทำงาน เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรี ตำบลบัววัฒนา ทำงานร่วมกับทีมบริหารมากประสบการณ์ พร้อมทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลบัววัฒนา ด้วยเก้านโยบายหลัก หนึ่ง เทศบาลโปร่งใส ตรวจสอบได้ สอง ส่งเสริมการศึกษา กีฬา ประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น สาม งานโครงสร้างพื้นฐานทั่วถึงทุกชุมชน สี่ เทศบาลบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สายตรงนายก ห้า ชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัย เสียงตามสายกระจายชัดเจน ไฟฟ้าส่องทั่วถึง หก ปรับภูมิทัศน์สองข้างทาง ให้สะอาดน่าดู ร่มรื่น เจ็ด พัฒนาแหล่งน้ำ อุปโภค บริโภค การเกษตร ให้เพียงพอแก่ชุมชน แปด ปรับถนนให้เดินทางสะดวกปลอดภัย ลดอุบัติเหตุ เก้า เด็กเยาวชน คนชรา ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ เทศบาลใส่ใจ ดูแลเป็นพิเศษ ตำบลบัววัฒนา ต้องดีกว่าเดิม พัฒนามากกว่าเดิม วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดเลือกพันตำรวจเอก ชูชัยจับเทียน หรือผู้กำกับชู เบอร์หนึ่ง เข้ามาเป็น นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบัววัฒนา บัตรนายก กาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอก็ทำด้วยหัวใจ อยากให้รู้เอาไว้ ไม่เคยยอมใครเหมือนเธอ